สวัสดีครับวันนี้ก็เจอกับโสเหล่นะครับ ก็มา
พี่ดาก๋วยเตี๋ยวพี่ดา
ก๋วยเตี๋ยวนะครับก๋วยเตี๋ยวนะครับก๋วยเตี๋ยวรถเข็นนะครับ
ต่างประเทศมีขายอย่างนี้ไหม
นี่นะครับ วันนี้เราก็กินก๋วยเตี๋ยว
ส่งถึงหน้าบ้าน <laughs> นิวซีแลนด์มีกินไหมนิวซีแลนด์อ่ะ
<laughs> ก๋วย ก๋วยเตี๋ยวนะครับ ผมก็ราคาย่อมเยานะครับผมก็
เยอรมันมีไหมเยอรมัน
ตอนนี้ข้าวของขึ้นก็40 บาทใช่ไหมพี่ก็ 40 บาท
ยังราคาเดิมเหรอ
ยังคงราคาเดิมนะครับ ผม
ขึ้น5 บาทเองแต่ก่อน 35เนาะขึ้น5
นี่นะครับก๋วยเตี๋ยว
บาท
ขึ้น5 บาทเลยนะครับ
ส่งถึงหน้าบ้าน
นี่ส่งถึงหน้าบ้านนะครับก๋วยเตี๋ยวเดลิเวอรี่ของเรานะครับ
หาได้ที่ไหนอะครับ
ผมหาได้ที่ไหนนะครับ ผมนี่นะครับ ดูรถเตี๋ยวนะครับ ไม่ใช่ว่าขับกันง่าย ๆ นะครับ ผมถ้าใครสนใจก็ เห็นพบปะที่ไหนก็
กี่โมงหมดพี่
บอกได้นะครับ ผมนี่นะครับ ผมก๋วยเตี๋ยว น่ากินมากเลยนะครับก๋วยเตี๋ยวเดลิเวอรี่นะครับ ส่งถึงบ้านนะครับ ผม ใจก็ดีได้เลยนะครับ นี่นะครับก๋วยเตี๋ยวนะครับ ลูกชิ้นเด้งนะครับ ดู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 นะครับ ดูดูดู
ขาประจำครับผมขาประจำ
นี่นะครับพวกผมกินประจำนะครับ ผมนี่
ในเมืองโทรสั่งได้นะเบอร์นี้นะสองเบอร์นี้
ในเมืองก็โทรสั่งได้นะครับ จังหวัดสุรินทร์เรานะครับอร่อยมากเลยนะครับ
ใคร จะเหมาไปทำบุญ
โอนตังได้ รับเหมารับทำบุญลงทานด้วยนะครับ ผม ได้เลยนะครับ ผมเบอร์นี้เลยนะครับ ผมนะครับ ผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมบายกันนะครับ
โฮบายโฮบาย มาขายก๋วยเตี๋ยวครับผมเที่ยงนี้
กินก๋วยเตี๋ยวยั่วๆรอบเที่ยงนะครับ